ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนลพบุรีราเมศนะครับ กำลังยูเทิร์นนะครับไป สงขลานะครับลองดูนะครับว่าเส้นทางเป็นไงบ้างขณะนี้มีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวสักครู่นะผมยูเทิร์นอยู่ที่หน้า โตโยต้านะครับโตโยต้าของ สามแยกนะครับบิ๊กซี หาดใหญ่นะครับ ขออ่าโอเค let's go นะครับ นี่นะครับ นะยูเทิร์นกลับมาแล้วนะครับจะหันไปทางนะครับสงขลานะครับข้างหน้าสงขลาครับถ้าเข้านะครับสองเลนนี้นะครับไปสงขลานะครับหมายเลขสี่หนึ่งสี่นะครับแล้วก็อีกฝั่งนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็ไปเข้าหาดใหญ่นะครับไปเจอ บิ๊กซีนะครับอ่านี่คือสามแยกบิ๊กซีนะครับเดิม ก็รอสักครู่นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าเป็นป้ายบิ๊กซีนะครับหาดใหญ่ ห้าแยกไอทางแยกบิ๊กซีนะครับ intersect อะไรเนี่ย ก็รู้สึกว่าฟ้ามืดครึ้มนะครับบริเวณนี้นะไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับทางเข้า ลองดูนะมีการอัปเดตยังไงบ้างวันนี้วันนี้ก็วันที่หกไอ้วันที่ห้านะครับโทษทีวันที่ห้า วันศุกร์ที่ห้านะครับก็วันที่หกวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดก็อย่าลืมไป เข้าคูหานะครับ เห็นชอบไม่เห็นชอบนะครับ เอาละครับไฟเขียวแล้วนะครับ ต้องมีสตินะครับในการขับรถในเมืองนะครับ อ๋อ อ๋อนะครับ มีการอัปเดตนะครับการขาเข้าผ่านหาดใหญ่ก็เยอะเหมือนกันนะเห็นไหมฝั่งโน้นนะครับ ก็คือมีช่วงนี้ก็คือ ไฟเขียวกลายเป็นแดงจากแดงกลายเป็นเขียวแล้วก็กำลังไหลไปเรื่อยๆนะครับ อืม ข้างหน้าจะเป็นสี่แยกนะบิ๊กอ่าคลองแห ครับตอนนี้เราอยู่ที่ถนนลพบุรีราเมศนะครับจะเข้าไปในเมืองสงขลานะครับ ลองดูนะครับถนนเป็นไงบ้างมีอุบัติเหตุยังไงบ้าง รถลาเยอะแยะไหมขณะนี้เวลานะครับบ่ายโมงครึ่ง นะครับอากาศก็โอเคนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าเป็นสี่แยกนะถ้าเลี้ยวซ้ายนะไปคูคูเต่า หรือว่าสงขลาสปีดเวย์นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไป วัด ตลาดน้ำ คลองแหนะหรือวัดคลองแหก็ได้นะครับผมอยู่เลนเข้าไปนะครับในเลนนี้กัน ก็ระมัดระวังด้วยนะครับขับรถขับลาต้อง ให้แมทกันนะครับ อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณพาสด้วยนะครับสำหรับช่อง Channel RL นะครับ ก็รอไฟ เขียวเล็กน้อยนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นสี่แยกคลองแห่นะครับ เอาละครับเราไปต่อเลยนะครับ ไปต่อเลย let's go มีคนเลี้ยวนะครับเราไม่เลี้ยวเราไปก็เราไปตรงนะครับ อืม ไม่เป็นไรครับ จัดไป การขับรถขับราอย่าอย่าอย่าขับ ชิดกันนะฮะอันตรายมากนะครับด้วยความเร็วอะไรด้วยนะพยายามห่างนะให้มองเห็นนะครับ ให้มองเห็นระยะประมาณสัก สิบเมตรสิบห้าเมตรนะครับ หากเราวิ่งด้วยความเร็วนะ บางครั้งระบบเบรกเบรกไม่ทัน เบรกทันมีการถลายก็อันตรายนะครับ ต้องมีสติต้องขับรถมีง่วงนอนก็พักผ่อนก่อนนะครับค่อยมาขับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับในการขับรถขับรา ตอนนี้เลยโค้งเกาะหมีมาแล้วนะครับ เลยโค้งเกาะหมีมาข้างหน้านี่ก็เป็นปั๊มปตท อย่าอยู่เลนขวาบ่อ่าอย่าอยู่เลนขวาบ่อยมากนะเพราะว่ามันลักษณะจะมีตรวจจับความเร็ว เราพยายามตบ ไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวโทษทีนะครับ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เอาละครับตรงนี้ก็บริเวณนี้ก็ ขรุขระเล็กน้อย ไปต่อนะครับ ข้างหน้าจะมีสวนอ่าสวนอาหารนูส เอาผมจะเลี้ยวนะครับผมจะสปีดนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ อย่าลืมเข้าด้วยนะครับเดี๋ยวตำรวจยิงความเร็วอีก เป็นเรื่องอีก บริเวณตรงนี้ครับก็มีเสานะจากการมีกล้องด้วยนะครับ เป็นของ การขนส่งนะครับ ทางหลวง พยายามอยู่เลนซ้ายมากๆจะปลอดภัย สปีดพอดีพอดีนะครับอย่าไปเร่งรีบมากอันตราย เอาละครับผมจะตบ ขวาไปแล้วนะครับ อืม ก็อย่าลืมตบไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไว้นะเปิดไฟไว้เลยนะครับเดี๋ยวมีปัญหาอีก แซงแล้วก็เข้าซ้าย อ้าวแซงนะครับ ว่ามีไฟจอดข้างข้างทางอันตราย รถเสียบ่อย ไอ้โค้งข้างหน้านะครับ ตำรวจชอบดักความเร็วนะ ตั้งโต๊ะก็ระวังระวังด้วย เพราะมีที่ล่ม ง่ายต่อการ สัมผัส จับ ข้างหน้านะครับ โค้งมีทั้งหมดสามโค้งถัดต่อไปนี้นะครับ อันตรายมาก แต่ละครั้งจะมีอุบัติเหตุ เดือนละครั้งสอง ถึงสามกรณีที่มีฝนตก วันนี้มีการทำ barrier เรียบร้อยนะครับ กั้นไม่ให้ไหลหล่นไหลทาง ตำแหน่งนี้ครับเหลือ เอ่อเข้าสงขลาประมาณสักสิบเก้ากิโลก็จะถึงแล้ว นะโค้งนี้นะครับขับช้าๆไม่ต้องรีบ โค้งที่หนึ่ง นะ พอขึ้นไป ก็ถนนบริเวณนี้ครับอัปเดต สมบูรณ์แบบ ไร้รอยติดเล็กน้อยก็ให้คะแนนนะครับ ประมาณสัก เก้าสิบหก เปอร์เซ็นต์ ที่มัน smooth นะครับ เอาละผมจะตีซ้ายลงไปนะฮะ เพราะว่าเอาโค้งที่สองข้างหน้านะครับต้องระวังด้วยนะครับการเข้าโค้งถนนลพบุรีราเมศนี่แหละที่ดังๆตรงเนี้ยสองสามโค้งเนี่ย เพื่อนชะลอเพื่อนเบรกนะครับเราต้องพยายามเบรกชะลอด้วยนะครับ ขณะนี้เราอยู่เส้นนะครับรอบบุรีราเมศ เมื่อกี้จะมีรอยเบรกอยู่นะครับมีการชน ก่อนไหลลงข้างทาง ก็ระมัดระวังด้วยต้องมีสติแค่นี้ครับขับรถขับลา พักผ่อนให้เพียงพอ รัดเบลต์ด้วยนะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ต้อง คาด รัดคางด้วยนะครับรัดคางหมายถึงว่าใส่หมวกกันน็อกนะ นี่ครับอันที่สองนะโค้งที่สองข้างหน้าเป็นโค้งที่สาม โค้งนี้ก็นะครับ ตั้งด่านเหมือนกันนะ ชอบนะเพราะนี่ที่ร่มในการตั้งด่าน พอเข้าโค้งมาถึงแล้วก็จ๊ะเอ๋เลย ส่วนมากจะขาเข้าสงขลา ยังให้เกียรตินะคนที่ไปสนามบินรีบๆไปสนามบินก็ฝั่งนู้นนะครับฝั่งขาเข้าหาดใหญ่ <laughs> ตรงนี้เลยครับเอ่อชอบตั้งอยู่นั่นแหละ นี่โค้งหน้าก็อันตรายเหมือนกันนะครับเราต้องระมัดระวังขับรถจัดมาก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ที่เอ่อเส้นประต่างๆมีการให้เราแบบสะเทือนล้อให้เราระวังระวังด้วยนะครับ barrier รองรับ นะห้าม หล่นไหลทาง เอานะครับก็ โอ้ยมีรอยนะมีรอยคำว่ามีรอยหมายถึงว่ามีรอยเคยหล่นข้างทาง มีการเบรกมีการหมุนมีการ ก็ ลพบุรีราเมศเส้นนี้เป็นทางตรงนะครับแล้วก็มีโค้งสามเส้นเฉพาะคนที่ ขับบ่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับคนที่นานๆมาครั้งก็อันตรายเล็กน้อยถึงปานกลาง อ่านี่ถึงปั๊มแก๊สนะครับด้านซ้ายเรานะครับ ขอบคุณครับที่ไปพูดกับผมนะครับที่ชอบดูฟังคลิปนะครับแล้วก็ ชอบ Channel RL นะขอบถูกใจด้วยนะครับแล้วก็ บางคนไม่เคยมานะครับต้อง ผมพยายามถ่ายคลิปให้นะเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์นะครับ บนท้องถนนนะครับเราต้องมีขนมไว้มีน้ำไว้ไว้สแปร์นะบางที รถติด อยู่ในรถนานๆครับปวดอึปวดเยี่ยวนะครับต้อง มีเซนส์มีอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่กี่กิโลนับถึงห้าแยกเกาะยอแล้วลองดูนะครับอัปเดตถึงไหนแล้ว บางคนก็เบี่ยงไปทางนับเกาะยอนะครับเนี่ยครับที่เซลเลอร์นะครับ สิบล้อเลี้ยวเข้าไป ด้านซ้ายนี่นะครับ เบี่ยงให้แยกเกาะยอแต่ว่าเราไม่ครับเราตรงไปเลยนะ เราก็อยากรู้ความก้าวหน้านะครับถนนบริเวณนี้ถึงไหนแล้ว สงขลาหาดใหญ่หาดใหญ่สงขลาเราวิ่งกันบ่อยมาก บางคนก็ไม่ค่อยได้มานะครับบางคนก็ได้มาบ่อย อ้าวมีนะครับมีป้ายสีแดงครับ ไปเฉียงครับไปทางแกนะ อายกอยอ ตรงกลางผมว่าเขาน่าจะมีการเบี่ยงนะครับห้ามไปห้ามไปตรง อ่าเนี่ยใช่ละ ก็มีการอัปเดตถนนบริเวณนี้นะครับเนี่ยมี เบี่ยงซ้ายสามร้อยเมตรลดความเร็วเพราะมีรถที่มาจาก ฝั่งสายเก่านะสงขลาหาดใหญ่สายเก่านะครับมาทางนี้ด้วยนะครับ มีกรวยนะครับให้แยก ไปสงขลานะครับเลนนี้นะถ้าไปหาดใหญ่ฝั่งนู้นนะ ปิดแล้วปิดแล้ว ก็บริเวณนี้มีการอัปเดตถนนนะครับ ดูนะครับ ตองเก่าๆนะเอาขึ้นมาแล้วนะ นี่นะครับโครง เครื่องจักรขนาดใหญ่ครับสีส้ม เด่นอลังการนะครับในการทำตอหม้อ แล้วก็สะพาน ทำตอหม้อก่อนนะครับแล้วก็สะพานค่อยมาวางทีหลัง ตามกฎเกณฑ์ของวิศวกรรม เอาละครับ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะมีพี่ช้างนะคอย เอาละครับเบี่ยงไปทางนี้นะครับ เบี่ยงครับไปเลนเลนปกติแล้ว ต้องขับช้าๆระมัดระวังด้วยนะต้องช่วยเหลือนะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะ เอาละครับไปต่อแล้ว ก็เส้นนี้ครับขึ้นชื่อมากติดมาก เช้าแล้วก็เย็น เที่ยงเที่ยงไม่เท่าไหร่ รอเล็กน้อยนะเขาไปเขาจะไปทีละด้านนะครับด้านเข้าเน้นที่ด้านขาออกมาจากสงขลาวิ่งมาก่อน นะครับก็ค่อยสลับกันไปมาไปมานะ ไปได้ไหมไม่ได้ เฉพาะเทรลเลอร์ของเขา ก็พยายามทำตามกฎจราจรของเพื่อให้ง่ายสำหรับ ประชาชนนะครับที่ต้องการสัญจรนะครับอย่าไป เอ่อพิเรนพิเรนนะครับ ทำให้บางคนก็เสียเวลาเสียโอกาส อืม ไปเลนนี้ดีกว่า ไปทางสงขลา อืม นี่นะครับ ตอนนี้ได้เข้ามาในเมืองสงขลาแล้วนะครับ จากหายกยอนะครับ ไปข้างในนะครับมันก็ประมาณสิบกิโลนะครับคุณเชื่อหรือไม่ ให้ไปถึงนะครับ เมื่อก่อนจะมี หน้าหอนาฬิกาครับบริเวณสี่แยกที่มีโรงแรมพาวิเลียนนะครับนั่นคือสิบกิโล ลองดูนะเข้าในเมือง บางคนไม่เคยมาสงขลานานแล้วเป็นไงบ้าง เดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะนะครับสำหรับเมืองสงขลา ก็ยังมีที่ว่างเยอะแยะนะครับแต่ว่าที่ดินก็แพงมากนะครับไม่รู้แพงอะไร เขาบอกว่าที่นี่มีคนทำเรือน้ำมันกันเยอะ บ้านจัดสรรหลังละ ห้าล้านหกล้านนะครับ ก็อยากให้ฟองสบู่แตกแล้วกันนะครับ หนาวละหนาวละ พยายามลงซ้ายลงขวาก็พยายามดูกระจกด้านหลังด้วยด้านหน้าด้วยนะครับอันตราย การเปลี่ยนเลนนะครับต้องมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ประกอบ อืม ก็โอเคนะครับขณะนี้ สิบเก้า นาทีในการถ่ายคลิปนะ ก็ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับที่มันมีปัญหามาก สัญจรการจราจรติดขัดนะครับในสงขลา ห้าแยกกอยอครับหนึ่งในตองอู ต่างคนต่างอยากทำงานกันต่างคนอยากอยากกลับบ้านตอนเย็น ก็ในสงขลาจะมีปั๊มแก๊สนะครับสองปั๊มปั๊มขาเข้าแล้วก็ขาออก ขาเข้าขาออกก็อยู่เนี่ยครับอยู่ใกล้ๆนี้แหละอ่าเนี่ยครับใกล้แล้ว ด้านซ้ายของเรา ประมาณสักหนึ่งกิโลก็เป็นด้านขวาของเรานะครับนี่คือด้านซ้ายนี่ครับเลยแล้วครับอ่าโอเค ก็ด้านขวาประมาณหนึ่งกิโลครับ ด้านขวาก็ติดปั๊มนะครับติดปั๊มปตท ใกล้ๆกัน บางคนก็เคยชินของเก่านะครับชื่อเก่าอะไรเก่าแต่นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ต่างๆอ่าเนี่ยปั๊มเชล ปั๊มเชลแล้วก็เนี่ยนะฮะอันนี้ครับหนึ่งกิโลนะครับด้านขวาเนี่ยปั๊มแก๊ส หลังจากนั้นข้างในไม่มีแล้วนะครับมีเฉพาะข้างนอกบริเวณนี้นะครับมีสองปั๊ม อ๋อเราไปกันต่อนะครับอ๋อนี่ก็คือ คุณเห็นว่ามี Tesco Lotus Express ขนาดใหญ่เนี่ยนะ Express นะครับ อ๋อ Extra ตัวทีมี Express Express ก็อันเล็กนี่ Extra นะ ต้องมีสติทุกครั้งในการขับรถนะเพราะมันมีการพลาดได้ตลอดเวลา ต้องให้เข้าไปก่อนนะต้องมีน้ำใจด้วยในการขับรถ
In the spring of forty-seven.